สวัสดีค่ะ ชื่อน้องพีพีค่ะ หรือพีพีเลเจนซี่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับ เจ้าเฟอร์บี้นะคะ ตัวที่ เขาตุ๊กตาที่กำลังฮิตในวันนี้นะคะ เรามาพบกับเฟอร์บี้ตุ๊กตาน้อยน่ารักนะคะ เฟอร์บี้ มิว สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วสวัสดีค่ะ อย่างนี้เต้สวัสดี นะนี่นะคะเจ้าฟีบี้นะคะ ฟีบี้นั้นรายการ โทษค่ะฟีบี้นั่นคือมณีสวัสดิ์ เฟอร์บี้นะคะเราก็จะทำอย่างแรกเลยเราจะพาไปกินอาหารนะคะ การให้อาหารเฟอร์บี้นั้นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามา ให้อาหารเฟอร์บี้กันเลยนะคะ วิธีการให้อาหารเฟอร์บี้นะคะ แบบไทยๆนะคะ เราก็จะมี นี่นะคะ ขนมใบตาลนะคะ นี่เฟอร์บี้กินได้ อันนี้คือ มันเผานะคะ และนี่
ไฮโซนิดนึง
ฟึ้ม โดโซ โดโซนะคะ โดโซ แล้วก็วิธีการให้อาหารเฟอร์บี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการให้อาหารเฟอร์บี้กันเลยนะคะ แบบนี้มา จิ้ง อาหารเฟอร์บี้นะคะ แล้วก็จะทำการฉีกโดโซ เฟอร์บี้ นิ่มการให้อาหารเฟอร์บี้นะคะ เราก็ต้อง นี่เลย ยัดปากเลย กิน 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 เราก็จะให้เฟอร์บี้ตัวผู้กินอีกทีนะคะเอาเฟอร์บี้กิน นี่คือเฟอร์บี้นะคะ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มันโตแล้ว เราจะให้กินมันปิ้งด้วยนะคะ เนี่ย หูปาก เสียงดังอีนี่นี่ นี่คือมันเผานะคะ น้องเฟอร์บี้เขากำลังตัวเล็กอยู่อ้าว กินลูกกินอ่ะ เออบอกไม่ถูกกิน
มาแล้ว
อ้าว อันนี้เฟอร์บี้กินเสร็จแล้วก็คายทิ้งนะคะ ก็จะเป็นซากให้อีเฟอร์บี้ตัวผู้กินนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือขนมกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมา นี่คือการให้อาหารเฟอร์บี้แบบง่ายๆนะคะ เราไม่ต้องลีลาอะไรเลย ต่อไปนะคะ เราจะทำการร้องเพลงให้เฟอร์บี้ฟังนะคะ ถ้าเราไม่มีเพลงใน MP4 หรือ iPhone หรือเครื่องเล่น CD นะคะ เราสามารถร้องเพลงได้เพราะถ้าคิดว่าเสียงเราเพราะนะคะ เราจะมาทำการร้องเพลงให้เฟอร์บี้ฟังนะคะ ฟังเลยค่ะ เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขาเข้าป่าเสือดาวเข้าไปแบกฟืนพักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นปานกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่74จำได้
ฟังเพลงลูกทุ่งด้วยนะจ้ามี
ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูที่บ้านกำนันแต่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 
Ka, ika, eku.
เห็นไหมคะมันขอบใจว่าอ๋อขอบคุณมากนะคะที่สำหรับร้องเพลงให้เราฟังในวันนี้ อ่ะต่อไปเราจะทำการคุยกับเฟอร์บี้นะคะเฟอร์บี้ครับสวัสดีค่ะคุณเฟอร์บี้
Ho! Dulu liku.
น้องเฟอร์บี้เขาบอกว่าสวัสดีค่ะชื่อน้องเฟอร์บี้ค่ะชื่อเล่นชื่อน้อง ไรล่า
ชื่ออะไรได้อีกแล้ว
ไลล่า อ๋อหิวข้าวไหมคะอยากมีผัวไหมคะ
Oh yeah. Me dance, oh yeah. Me dance!
เขาบอกว่าอยากมีผัวค่ะแต่หนูเป็นกระเทยนะคะจะโดนเย็ดตูดได้ไหมคะอย่างนี้เขาบอก เย็ด ไม่ทราบว่าถ้าอยากมีแฟนอยากมีใครเป็นผัวคะในอนาคต
Me, me. Oh. Me, me.
นั่น บอกว่าบางทีก็อยากเย็ดหี บางทีก็ อยากเย็ดตูดอะไรอย่างนี้นะคะเฟอร์บี้น้องเฟอร์บี้
Dulu liku.
อ๋อชื่อน้องเฟอร์บี้ เห็นไหมน้องเฟอร์บี้
กำตูดมันทำไม
กับแอฟริกไงเดี๋ยวมันไม่พูด
ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะก็จะมาเจอกันใหม่ ในการพาเฟอร์บี้ไปอาบน้ำนะคะในถัง
ผี จะพาพี่อาบน้
ว่าการพาน้องเฟอร์บี้ไปอาบน้ำในถังนั้นเป็นยังไงนะคะรอบหน้าเราจะมาสาธิตเฟอร์บี้อาบน้ำกันนะคะวันนี้น้องพีกับโดโซนะคะผู้สนับสนุนกันอย่างเป็นทางการนะคะ
ำไปก่อน
เอาไปเปิดกระดกไง
อ้าว กิน
เออต้องยัดนิ้วมันจะดังครบเหมือนมันกินอ่ะ
นี่นะคะบ๊ายบายเจอกัน
น่ะ